สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูวิธีการเด็ดแขนงกับพันยอดนะคะ ต้องนับยังไงคะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
เก้าอยู่ตรงไหนคะเก้าอยู่ตรงนี้แล้วเราทำไงคะ
ก็เด็ดหนวด
เด็ดหนวด
แล้วก็อันที่ต่ำกว่าเก้าก็ทิ้งให้หมด
ทิ้งให้หมดโอเคแล้วก็พันยอดเหรอคะพันยอดปึ๊บอ่ะเดี๋ยวดูตัวอย่างอีกหนึ่งต้นนะคะดังๆนิดค่ะ
ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
เอาที่อ๋อก็คือต่ำกว่าเก้าเอาออก
ใช่
ไว้แต่ข้อที่เก้าเออเดี๋ยวกันนะเก้าขึ้นไป
ใช่ เอาตั้งแต่เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม อะไรไว้หมดเลย
อืม
ก็เก้าขึ้นไป
ครับผมโอเคอ่ะเดี๋ยวดูอีกหนึ่งต้นนะคะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
อ๋อ
ก็ดึงหนวด
เรียบร้อยค่ะ